สวัสดีกันด้วยมากับผมยา Shadow Gamer ที วี นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวภาพใหม่กันนะครับ ซึ่ง Balloon Boy ผมไม่ได้ทำนะครับ Balloon Boy คือผมกะจะด่าแล้วล่ะ Balloon Boy ไอ ไอเด็กเฮียนะครับ โอเค โอเค เราจะมารีวิวภาพนี้กันเลย ซึ่งชื่อภาพนั้นก็คือ Don't Wake the Baby นะครับ ก็คืออย่าตื่นเลยนะเด็กน้อย อย่างเงี้ยนะครับ โอเค มันเป็นยังไง โอเค แล้วเราจะมาดูที่ นี่กัน Adobe เอาเปิดไปสิ เปิดไม่ได้ เออเออเออดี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  ไอ้คำว่าอย่าตื่นนะเด็กน้อย เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูเลยมันเกิดอะไรขึ้น โอเค ตรงนี้เลย แล้วก็ นี่ Don't wake the baby baby นะครับ ไม่ได้ baby นะครับ นะครับ พอเราส่องแสงสว่างจะมีอะไรไหม เห็นแล้วครับ ตาครับ ตาครับ นี่ครับ เริ่มนะครับ เนี่ย ถ้าที่ผมสังเกตนะ คือ อืมอีกตัวสอง คืออยากซูมอะ ซูมยังไงอะ ซูม อ่ะ ถ้าที่ผมสังเกตไอ้ผมยาวๆนี่มาจากไหน หรือไม่ใช่ หรือไม่ใช่นะครับ ซึ่งถ้าที่รู้ ฟันแหลมๆมันหายไปไหนพับเพชร แต่รู้สึกว่ากระดุมก็หายไปด้วย มันเป็นเงาเงาลางๆ ไม่แน่อาจจะเป็น Shadow Puppet ก็ได้ อืม ไอหมีนี่ไม่เกี่ยวนะไอหมีนี่ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว โอเค น่าจะเป็น Shadow Puppet แหละ อืมเกือบ ดูจากตัว ไม่มีนี่เลยอ่ะ คือผมรู้สึกว่าไม่มีกระดุมอ่ะ คือ Puppet อ่าผมจะให้ดู Puppet จะมีกระดุมใช่ไหม Puppet Puppet นี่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 สามตัวสามอันเลยด้วยเอ้ย นี่ครับ Puppet จะมีกระดุมสามอันนะครับ ในนี้ก็มีครับ ไม่ว่าที่ไหนมันก็มีครับ แล้วเรามาดู Shadow Puppet ที่อยู่ใน Easter Egg นี่กัน Easter เอ้ย Easter Egg อ๋อ The Return to Freddy นะครับภาคหนึ่ง Shadow Puppet ซึ่งภาคสองไม่มีหรอก The Return to Freddy นี่ครับเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ไอตัวพวกนี้นะครับ Shadow Puppet คือมีแต่จำสแกร์เฮ้ยนี่ไม่ใช่ นี่มัน Phantom นี่ Shadow Freddy เนี่ยดู เนี่ยไม่มีกระดุมครับนะเอา โคละอันแล้ว เนี่ยไม่มีกระดุมครับ มันไม่มีกระดุมจริงๆแล้วไอ้หมวกที่มาไงวะโอเคอย่างนี้นะครับ มานี้ ซึ่ง ดูไปแล้วไอ้ของข้างๆนี่จะคืออะไร เรายังไม่แน่ใจนะครับ โอเคก็การรีวิวภาพก็จะขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับโอเค ไปละ